เข้าสู่ช่วงหน้าเทศกาลผลไม้อร่อยๆกันแล้วนะคะ ซึ่งบ้านแพ้วเองก็มีสวนผลไม้มากมายค่ะ รวมทั้งองุ่น แล้วก็วันนี้ทางมหาชัยเคเบิลทีวีของเรา ก็มีสวนองุ่นสวยๆหวานๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีนะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สวนเจริญผลผลไม้บ้านแพ้ว ซึ่งตอนนี้องุ่นของสวนเจริญผลนะคะ ก็กำลังออกผลดกๆสวยๆให้ถ่ายรูปค่ะ ให้ลิ้มรสหวานๆกันแล้ว โดยทางด้านนายจิรายุเปิลสมุทรเจ้าของสวนในรุ่นที่สามบอกนะคะว่า สวนเจริญผลเปิดสวนให้เที่ยวชมตั้งแต่เดือนมีนาคม ซึ่งนักท่องเที่ยวจะเยอะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ และเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่าสวนเกือบแตก นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดเข้ามาชมสวนกันอย่างต่อเนื่องทั้งวัน ส่วนวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ใครที่มาสวนเจริญผลนะคะ ก็จะได้เดินชมสวน พายเรือในร่องสวน ถือตะกร้ากรรไกรตัดองุ่นพวงที่ชอบได้เอง และที่สำคัญถ่ายรูปในสวนองุ่นของสวนเจริญผล รับรองว่าได้ภาพที่งดงาม ท่ามกลางองุ่นละลานตากันอย่างแน่นอนค่ะนายจิรายุเจ้าของสวนเล่านะคะว่าที่นี่ทำสวนองุ่นมา สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่รุ่นพ่อแล้วก็มาถึงรุ่นตัวเอง ตอนแรกก็ปลูกธรรมดา ต่อมาก็มีหลายคนได้เข้ามาเห็นภาพที่สวน ก็อยากให้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตนเองก็เลยลองทำดู ซึ่งก็ทำมาได้ประมาณ สาม ปี ก็ได้รับการตอบรับที่ดี โดยเฉพาะสื่อโซเชียลนะคะ ที่ใครมาก็ต้องอัพภาพอัพคลิป ถือว่าเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์สวนได้ดีมากๆค่ะสวนเจริญผลเปิดให้เข้ามาเที่ยวมาชมทุกวันตั้งแต่ฟ้าสว่างไปจนถึงค่ำ แถมยังมีสินค้าทางการเกษตรอย่างอื่นจำหน่ายด้วยค่ะ ส่วนใครที่จะเข้าไปชมสวน ขอให้ติดต่อสอบถามทางสวนก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่าบางช่วงองุ่นอาจจะสุกไม่ทัน ซึ่งใครไม่อยากพลาดซื้อองุ่นกลับบ้าน ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หก สี่ ห้า ค่ะ
พี่นิดนึงค่ะ
ครับเอ่อผมจิรายุ เปิลสมุทรในนามสวนเจริญผลครับอ่าขอเชิญชวน อ่าลูกค้าทุกทุกท่านมาเที่ยวที่สวนเจริญผลนี้ได้ครับ
ที่สวนนี้มีอะไรบ้างคะพี่
มี องุ่นสายพันธุ์ไว้มะละกา ให้เข้าชมเข้าตัดกันครับ
ค่ะคนที่มาที่นี่สามารถทำอะไรในสวนได้บ้างเอ่ย
อ่าทั้งอ่าเข้ามาพายเรือได้ แล้วก็มีตัดองุ่นเองครับเป็นในนามเกษตรกรเหมือนกับตัวแทนเกษตรกร สวมบทเกษตรกรเองครับ
สวนเปิดปิดอะไรยังไงเวลาไหนคะ
อ่าสวนเริ่มเปิดแต่เช้าเลยครับ พอเช้าสว่างก็เริ่มเปิดไม่มีเวลาเปิดครับแล้วปิดก็ยันเย็นมืดเลยครับ เพราะว่าอากาศบางทีเราเราอากาศช่วงเช้า กับช่วงเย็นจะจะดีมากครับ
สถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อ่าสถานที่ตั้งสวนอยู่ อ่าตำบลเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ